Veerapat Jinanavin นะครับผมเป็น CEO อยู่ที่สตูดิโอสำหรับ MV ตัวนี้โจทย์ที่ให้จะเป็นเรื่องของการเอา character จากภาพยนตร์นะครับไปใส่คู่กับนักร้อง มีต้องใส่ character ตัวละครทั้ง 7 ตัวเข้ากับนักร้องทั้ง 7 คน แล้วก็มีการ interact กันระหว่างตัว character หนังการ์ตูนแล้วก็นักร้อง process ในการทำ MV ตัวนี้ก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเราจะมีการ set up กล้องยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ตัวละครทั้ง 7 เนี่ยสามารถ sync กับนักร้องได้ อย่างช็อตแรกๆนะที่แบบเป็นกลุ่ม 4EVE ได้ถือไข่ก็เอา mock up ไข่ขึ้นมาให้ทางด้าน 4EVE ถือจริง ๆ เนื่องจากตัวละครเป็นตัวที่เล็กกว่าคน แล้วเราก็ต้องการให้นักร้องเนี่ยเหมือนกับได้ interact แบบจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีอะไรที่เป็น mock up เลย ก็ทำให้แบบว่านักร้องอาจจะแบบเหมือนมโนภาพไม่ได้
น้องไมค์ครับ พยายามให้ระนาบไข่ไม่สูงขึ้นกว่านี้เนาะ
ประมาณนี้
โอเคครับ
โอเค
ตกใจมากขึ้นกว่านี้นิดนึงเขานะพร้อมแอน
ไข่ไปทางซ้ายนิดนึงครับโอเค
ซ้าย
ในส่วนของการลงคอมพิวเตอร์นั้น ส่วนตัวเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่าจริงๆ character ทาง Lip Studio เองก็เป็นส่วนหนึ่งของ production นะฮะที่ทำหนังเรื่อง Out of the Nest อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการทำสิ่งของเรื่อง character อะไรเราพร้อมอยู่แล้วฮะทาง TNB ได้มีการทำพวก shooting board นะฮะแล้วก็ storyboard มาคุยเรียบร้อยแล้ว มี 4EVE เข้ามามีส่วนร่วมในการโปรโมทภาพยนตร์อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบเยี่ยมเลยอะต้องการให้แบบเหมือนตัวละครอยู่คู่กับนักร้องให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะว่านักร้องแต่ละคนก็ represent ของ character แต่ละตัว เราก็ต้องหาวิธีที่เป็น acting choice ก็อาจจะแบบแตกมาข้างนอก หรือว่าหาจังหวะแตกที่แบบว่ายังมีเปลือกไข่ครอบอยู่ พอทำออกมาเสร็จก็ทุกคนก็โอเคครับผมไม่พูดถึงเสน่ห์ของ MV ตัวนี้นะฮะผมว่าหลักๆ น่าจะสมัยใหม่ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคนรุ่นใหม่เหมาะกับคน gen ใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่นของนักร้องนะครับผมเรื่องของการถ่ายทำเรื่องของการ edit อะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงตัวของเพลงเอง ซึ่งผมว่ามันเป็นเพลงที่ in trend อ่ะมันเป็นเพลงของคนยุคนี้ มันก็ตื่นเต้นนะครับที่มีเพลงหนังได้ออกมาฝากเพลงตัวนี้เสร็จแล้วก็ฝากหนังด้วยครับผม